แผนการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ TPACK CLIL CBL และ PBL เรื่องดินรอบตัวเรา สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โดยคุณครูสุดารัตน์ ถะเกิงสุข กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนบ้านหนองตราดน้อย หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ เรื่องดินรอบตัวเรา ซึ่งประกอบไปด้วยแผนการจัดการเรียนรู้ สาม แผนด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง ชนิดของดิน สอง ศึกษาส่วนประกอบของดิน และ สาม การพัฒนาสูตรดินปลูก แผนการเรียนรู้ที่หนึ่ง เรื่องชนิดของดิน ก่อนที่จะไปเริ่มเรียนคุณครูมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาให้นักเรียนได้ฝึกออกเสียงกันนะคะ
คำศัพท์คำที่หนึ่งคือคำว่า color
Color.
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 C O
C O
L O R
L O R.
Color.
Color.
แปลว่าสี
สี
Soil structure.
Soil structure.
S O I L
S O I L.
S T R U
S T R U.
C U R E.
C U R E.
Soil structure.
Soil structure.
แปลว่า เนื้อดินเก่งมาก Coagulate.
Coagulate.
C O
C O
A
A
G U
G U
L A T E.
L A T E.
Coagulate.
Coagulate.
แปลว่า
เป็นก้อนจับเป็น
จับเป็นก้อน L O A M อ่านว่า
โลดินร่วน
ดินร่วนสะกดดินร่วน
ดออีนอดิน
รออัวนอรวนรวนไหมเอกร่วนต่อมา sand.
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 S A N D.
S A N D.
Sand.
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 Sand. ดิน
ดินทราย
ดินทราย
เก่งมากคำสุดท้าย clay.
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 C L A Y.
C L A Y.
Clay.
Clay.
แปลว่า
ดินเหนียว
ดินเหนียวเก่งมากอ่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไร
เรื่องดินรอบตัว
เรื่องดินรอบตัวเราเรียนคิดว่าสาเหตุที่ทำให้พืชสองกระถางเนี้ยมันเติบโตแตกต่างกันเป็นว่าเพราะอะไร
รดน้ำดินแดด
อ่านอกจากแสงนอกจากน้ำแล้วมีอะไรอีกนะลูก ดินอ้าวดินสองกระถางนี้เหมือนกันไหมนักเรียนคิดว่าดินสองกระถางนี้ไม่เหมือนกันแล้วกระถางนี้น่าจะเป็นดินอะไร กระถางนี้น่าจะเป็นดินอะไร แล้วดินจำแนกออกเป็น กี่ประเภท มีใครตอบครูได้บ้าง
สาม
มีสามประเภทจริงเหรอ มีดินอะไรบ้าง
ดินโอสามมีดินล้วน
นะดินล้วนไม่มีดินอะไร ดินร่วน ดินทราย แล้วก็ดินเหนียวเก่งมากนะคะ
นักเรียนสงสัยไหมว่าทำไมดินถึงแบ่งออกเป็นสามชนิด แล้วดินทั้งสามชนิดนี้มีลักษณะเหมือนหรือแตกต่างกันหรือไม่ เรามาหาคำตอบกันจากกิจกรรมต่อไปนี้ค่ะ
ดินนี้เป็นสีอะไรถึงดินไหนแล้วลูก ดินทรายเป็นสีอะไรลูก
ดินทรายสีไข่
อ่าสีไข่ก็เขียนลงไป มันนิ่มๆใช่ไหมดินเหนียว
มันชื้นๆครับ ดินร่วนสีไข่ ดินเหนียวสีดำ
อ่าเป็นยังไงอีก ปั้นเป็นก้อนได้ไหม
ได้
อ่า ต่อไปครับ ดินร่วนเป็นยังไง
แข็งไม่ติด
อ่า ดินทรายแล้วลูกเป็นยังไงคะ สากมือ โอเคนะคะ เยี่ยมมาก
นอกจากลักษณะและสมบัติของดินที่แตกต่างกันแล้ว นักเรียนคิดว่าส่วนประกอบของดินแต่ละชนิดนี้จะเหมือนหรือแตกต่างกันหรือไม่ เรามาหาคำตอบในเรื่องที่สองกันค่ะ แผนการเรียนรู้ที่สอง เรื่องศึกษาส่วนประกอบของดิน ก่อนเริ่มกิจกรรม คุณครูทบทวนความรู้เดิมของนักเรียน เกี่ยวกับเรื่องชนิดของดิน โดยการตอบคำถามผ่านบริกเกอร์ จากนั้นกระตุ้นความสนใจโดยการตั้งประเด็นคำถาม
ในดินเราต้องดูก่อน ในดินมันมีอะไรอยู่ในนั้น มันมีองค์ประกอบอะไร
มีน้ำ
เออมันมีน้ำหรือเปล่า แล้วถ้ามันมีน้ำ เราจะทดสอบยังไงนะคะ มาดูกันนะคะ
นักเรียนแต่ละกลุ่มลงมือทำกิจกรรมเพื่อพิสูจน์สมมติฐานข้อที่หนึ่งและข้อที่สอง ดังตัวอย่างนี้เลยค่ะ
เพราะถ้าสมมติว่าในดินเนี่ยมีอากาศมากเกินไปและมีน้ำน้อยเกินไป เวลาที่เราปลูกพืชลงไปนะคะ พืชก็จะเหี่ยวค่ะเพราะว่าได้น้ำไม่พอนะคะ ในขณะที่ถ้าสมมติว่าพืชเนี่ยมีน้ำมากเกินไป แล้วก็มีอากาศน้อยเกินไป สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือรากของพืชก็จะเน่าค่ะทุกคน
กับการปลูกพืชหนึ่งอากาศสองน้ำ สามเศษหินสี่ซากพืช
จากการทำกิจกรรมที่สอง พบว่าดินทุกชนิดมีส่วนประกอบที่เหมือนกัน คือ น้ำ อากาศ ซากพืชซากสัตว์ และเศษหิน ดินที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืช ประกอบด้วย อากาศ ยี่สิบห้า ส่วน น้ำ ยี่สิบห้า ส่วน ซากพืชซากสัตว์ ห้า ส่วน และเศษหิน สี่สิบห้า ส่วน หากนักเรียนต้องการให้ดินในโรงเรียน ดินในชุมชนของเราเป็นดินที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืช นักเรียนจะมีวิธีการเลือกวัสดุปลูกหรือทำอย่างไรให้ดินของเราเป็นดินที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืช เรียนรู้ที่สาม เรื่องการพัฒนาสูตรดินปลูก
คุณครูให้การบ้านนักเรียนไปคืออะไรลูก ให้ไปสอบถามผู้ปกครองว่า วัสดุอื่นๆที่นำมาใช้ในการปลูกพืชมีอะไรบ้างลูก
แล้วก็
อ่า
ขี้วัวขี้วัวปุ๋ยขี้หมู
มีกาบมะพร้าว มีปุ๋ยขี้วัวมีอะไรอีก
ปุ๋ยขี้ไก่ ขี้หมูน้ำ
ฮะ
ปุ๋ยขี้หมูดินเลือด
ดินในท้องถิ่นเรามีอะไรมีฟาง
ฟาง
เรามาดูอันแรกอันนี้อ่านว่า
ว้าวดินดำ ดินดำดินดำเกล็ดข้าวเกล็ดเกล็ดแกลบข้าวแกลบเผา
อันนี้อ่านว่า สะกดพร้อมกันหนึ่งสองสามกอเอบอแกลบคราวนี้สะกดว่า
แกลบเผา
พอเอาเผาอ่านว่าแกบเผา
แกลบเผา
แกบเผามีคำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยนะคะ
ขายฟาง
คนไทยเรียกแกบเผา คนอีสานเราเรียกว่าอะไร
ดินดำ
แกบเผาคือกัน แต่ว่าสำเนียงมันสิเปลี่ยนกันเนาะ มันสิต่างกัน
แกเผาแกบ
แกบเผาแล้วคนอังกฤษเขาพูดยังไงนะคะสะกดตามนะคะ
แกเผา
Dry
ไร
husk charcoal
ชาโค ไร
R
ฮัก
R I C E
ไรฮัก
R I C E
อาร์ ไอ ซี อี
H U S K
เอช ยู เอ เอ
C H A R
ซี เอช เอ อาร์
C O A L
ซี โอ
อ่ะ ต่อไปอันนี้อะไร
เอ่อ ไม้
จริงไหมตอบเสียงดังให้หนึ่งเลย
กาบมะพร้า ว
กาบมะพร้าว กาบมะพร้าวภาษาอีสานเราเรียกว่าไง
มะแก
กาบบักพร้าว
กาบอกพลา
อ่า กาบบักพร้าว ภาษาอังกฤษพูดว่ายังไงคะอ่า
อาซื้อเสือ
Coco
กาโบ
Coco
โค
husk husk
ฮะ
chip
ชี
Coco husk chip
โค
ก็คือกาบมะพร้าวนะคะ กาบมะพร้าวพอมันได้รับน้ำปุ๊บมันจะช่วยอุ้มน้ำไว้ให้ได้นานขึ้น จึงทำให้ดินของเราชุ่มชื่นมากใบไม้แห้ง บ้านเราเรียกว่าอะไร
ใบไม้
อ่ะใบใบไม้ใบไม้
ใบไม้แห้ง
เศษใบไม้พวกนี้ใช่ไหมเศษใบไม้ แล้วภาษาอังกฤษพูดว่าไงอ่ะพูดตามนะคะ dry dry leaf D R Y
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 L E A
L E A
V E S
V E S
dry leaf
Dry leaf
แปลว่า
แปลว่า
ใบไม้
ใบไม้แห้ง
ใบไม้แห้ง ในใบไม้แห้งพอเราเอามาหมักเป็นปุ๋ย ใบไม้แห้งมันก็จะมีธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช พอมาผสมกับดินมันก็จะทำให้ดินร่วนซุยข้าว คนบ้านเราเรียกว่าอะไร
เฟื่อง
เฟื่อง เรียกว่าเฟื่อง เฟื่องเขานะคะ แล้วคนอังกฤษเขาพูดยังไง
ว้าว
Rice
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 straw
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 rice straw
Rice straw
R I C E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 
S T R A
S T R A
S T R A
T R A
W
W
rice straw
Rice straw
แปลว่า
ฟางข้าว
ฟางข้าวนะฟางข้าวมีประโยชน์ยังไง
ไปผมเอามาวางพืช
เอามาวางไว้บนหน้าดินใช่ไหมเพื่อ
ให้
ดินเป็นยังไง
เพื่อให้ไม่แห้ง
อ่าเพื่อให้ดินไม่แห้งหรือเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ดินนะคะพอเราเอาฟางมามาวางด้านบนปุ๊บ เสร็จปุ๊บไอความชุ่มชื้นที่เราลดน้ำลงไปปุ๊บมันก็ยังซึมลงไปผ่านดินและรักษาไว้ได้หลายวัน มันก็จะทำให้พืชของเราเมล็ด
โต
ผักของเราโตเร็วขึ้นนั่นเองนะคะนี่คืออะไรนะ
ปุ๋ย
ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอก
เร็วมาก
ได้เก้าแล้ว
ปุ๋ยคอกปุ๋ยคอกบ้านเขาเอ่ยนี่อย่างโลก
ปุ๋ยขี้วัว
อ่าปุ๋ยขี้วัวขี้ควายหรือปุ๋ยมูลสัตว์ปุ๋ยว่ายังไง
C
อ่ะ
M A
M A N U R E M A N
M A N
U R E
U R E
manure manure
จากการที่นักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับวัสดุปลูก และประโยชน์ของวัสดุปลูกแต่ละชนิดไปแล้ว คุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนได้แก้ปัญหาสถานการณ์ที่คุณครูกำหนดขึ้น โดยนำความรู้ที่ได้จากการทดลองเกี่ยวกับชนิดของดิน ส่วนประกอบของดินและวัสดุปลูก ที่ได้เรียนรู้ไปเมื่อต้นชั่วโมง มาใช้ในการแก้ปัญหาจากสถานการณ์
หนึ่งสองสาม
มะลิต้องการปลูกผักสวนครัวเพื่อจำหน่วย
เพื่อจำหน่าย
ในชุมชน แต่พบว่าดินบริเวณบ้านและชุมชนส่วนใหม่เป็นเป็นดินเหนียวซึ่งไม่เหมาะต่อการปลูกผักนักเรียนจะช่วยมะลิแก้ปัญหาอย่างไร สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
และนี่ก็คือผลงานของนักเรียนที่ได้ทำกิจกรรมด้วยตนเองให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะการคิด
ทำ
การแก้ปัญหา การทำงานเป็นกลุ่ม ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการเรียนรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์